สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เราก็ได้ปล่อยทีเซอร์เพลงของเคยใช้พี่น้องนะครับ ออกไปครับพี่น้องนะครับ ก็มีคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะครับที่แปลกๆครับพี่น้องนะครับ มาคอมเมนต์ว่าไม่มีใครอิจฉามึงเลย อย่าใช้คำว่าร้องเพลงเลยนะครับ ต้องใช้คำว่าท่องจำสันพี่น้องนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทั่วประเทศหลายท่านหลายคนได้ฟังแล้วรู้สึกแบบใดครับพี่น้องนะครับทำไมนะครับเมนนี่ถึงมาคอมเมนต์แบบนี้ครับพี่น้องนะครับเป็นคอมเมนต์ที่ขึ้นกูขึ้นเมืองนี่ถือว่าค่อนข้างจะรุนแรงอยู่พี่น้องนะครับ หลังจากที่แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นได้ยินได้ฟังแล้ว เพิ่นก็ฟาดกลับครับพี่น้องนะครับเมมนี่ก็บอกว่าท่องจำแล้วมีงานเยอะซีมีอย่างบ่สันพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าคอยหัวเราะดอกคอมเมนต์แบบซี่มาแปลกๆสันพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งบอกว่ามันอิจฉาเฮาเฮ็ดบ่ได้คือเขาแม้มันก็เลยว่าสันพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าถึงจะท่องจำก็จะสนับสนุนต่อไปแต่กับบางคนร้องดีขนาดไหนแต่นิสัยไม่ดีก็ไม่อยากฟังสันพี่น้องนะครับ อีกท่านนี้ก็บอกว่าแบบนี้นะครับ อีกท่านหนึ่งก็มาคอมเมนต์ว่าบอสบิ๊กสุดยอดแล้วเก่งดีกว่าเขาเลยมีคนอิจฉานะพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าก็คนมันฮักเงียวใส่ขวดกระมวลสันพี่น้องนะครับ คนนี้บอกนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าแม้แต่น้องบิ๊กก็เคยพูดเลยว่าน้องไม่ได้เป็นนักร้องน้องเป็นผู้บริหารสันพี่น้องนะครับ อีกท่านนี้ก็บอกว่าอย่าไปสนใจมันอิจฉานะครับพี่น้องนะครับคอมเมนต์ก็ฟาดกันมาแบบนี้นะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเขาท่องจำหรือจะร้องเพลงก็เรื่องของเขามึงไปไกลๆสันพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็ฟาดมาแบบนี้นะครับ ก็มีหลายคอมเมนต์ที่แรงนะครับ แล้วก็พูดออกอากาศบ่ได้เยอะแยะมากมายกับพี่น้องนะครับฟาดกันไปอย่างสนั่นปั่นพื้นกับพี่น้องนั่นแหละครับพี่น้องนะครับพี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดนะครับ พี่น้องอันนี้บ่รู้ว่าคอมเมนต์นี้เป็นแฟนคลับฝ่ายใดอันนี้หนุ่มอ๋องบ่ได้เว้านะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่า อ่าเห็นแล้วก็รู้สึกว่ามันก็แปลกๆนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ขึ้นกูขึ้นมึงนะครับพี่น้องมันก็เป็นคอมเมนต์ที่บ่สุภาพนะครับเป็นตัวอย่างที่บ่ดีครับพี่น้องนะครับสิโกรธสิเกลียดหรือว่าสิบ่มัก อ่ากันจั่งใดก็อย่าไปเม้นแบบซี้ครับพี่น้องมันบ่บ่ค่อยอ่าเป็นที่เขาเรียกว่าหยังอะมันบ่ค่อยดีอะพี่น้องนะครับ เป็นตัวอย่างบ่ดีให้แก่เด็กและ เยาวชนพร้อมครับพี่น้องนะครับอ่าถึงแม้ว่าเราบ่มักเราก็แค่เลื่อนผ่านแค่นั้นเองครับผมนะครับพี่น้องนะครับ พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดครับพี่น้องนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหนุ่มอ๋องได้ครับพี่น้องนะครับ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้เด้อครับพี่น้องมื้อนี้หนุ่มอ๋องก็เอาข่าวสารแบบซี้มาฝากนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆเดี๋ยวหนุ่มอ๋องสิเอามาฝากนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ